ข้อหนึ่งสิ่งที่มองเห็นจากเกมนี้ของทีมชาติชุดใหญ่ก็คือว่าหนึ่งคือ speed บอลเราช้ากว่าที่มันควรจะเป็นอ่ะโอเคมันมองได้หลายมุมนะครับมุมหนึ่งก็อาจจะมองว่ามาโน่ก็ต้องการประมาณนี้เพราะว่าความชัวร์
ใช่ใช่ ความชัวร์พี่ปู ถูกครับ
เป็นการเริ่มต้น
อืม
ของทัวร์นาเมนต์นะครับที่ต้องการความมั่นใจนะฮะก็ไม่ได้เร่งมากนักแล้วก็รู้ว่าเราก็เหนือกว่าพอสมควรนะครับไอ้ตรงนี้ก็พอจะเข้าใจได้เพียงแต่ว่าถ้าต้องไปเจอกับพวกอุซเบย์หรือว่าเจอเกมที่มันยากๆกว่านี้เนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม
speed ก็ต้องเร็วกว่านี้ที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้แต่วันนี้ก็เอาชัวร์แล้วมันเป็นไปตามเป้ายิง3ประตูก็อาจจะไม่ต้องเร่งมากนะอันนี้เข้าใจได้
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ ผมว่ารักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะครับ
ครับอ่าฮะทีนี้ข้อ2นะครับก็ อาจจะไม่ได้ใช้งานมากเกมนี้แต่เราก็พอนึกออกแล้วว่าจากนี้ไปมาโน่เนี่ย
อืม
จะมองเกมรับไทยอย่างไรนะฮะ
อืม
คู่เซนเตอร์ตกลงว่ามาโน่ต้องการจะใช้หลังอาชีพหรือจะเอากลางมาเล่นหลังแบบนี้ทุกชุดเลยเพราะว่าถ้าเราสังเกตดูนะครับจาก AFF Suzuki ครับมาโน่เอากฤษดามาเล่นเซนเตอร์
ครับ
ถูกไหม ไปซีเกมอ่ะอันนั้น
อืม
เป็นเซนเตอร์อาชีพนะฮะก็ใช้วีระเทพแต่คราวนี้เอาวีระเทพมาเล่นเซนเตอร์ชุดใหญ่นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะ ไม่ใช่เป็นนักเตะที่เป็นธรรมชาติหรือของเราเนี่ยมันขาดเซนเตอร์จริงๆ
ครับ
ต้องถอยมาแบบนี้
อืม
นะฮะเพราะว่า อีกตัวหนึ่งธนบูรณ์ก็ไม่ใช่เซนเตอร์อาชีพเหมือนกันนะฮะวันนี้เรายังไม่โดนเจาะยังไม่โดนทดสอบมากนักนะครับแต่ว่ามันก็พอเห็นช่องพอสมควรนะฮะ
อาชีพ ถูกครับ ถ้าใครได้ดูเกมที่ไทยอุ่นเครื่องที่แพ้ 1-2 ในช่วงท้ายเกมเนี่ย ไทยโดนครอสมาจากด้านขวาพี่เปิดเข้ามา
ครับ
เกือบเข้าลูกหนึ่งที่เขาไปยิงชนเสา
ครับ
แล้วก็กิติพงศ์ภูผาเชือกไปคว้าได้หรือว่าลูกที่เสียประตูพี่ปู
ครับ
ขณะที่วันนี้เนี่ยมีจังหวะหนึ่งที่มันดีฟพอเปิด มาทางจากทางด้านแบ็คขวาไทยสุดเส้นแล้วเปิดเข้ามา เขาโหม่งออกเองแต่ผมว่าถ้าไม่ใช้เซนเตอร์อาชีพอย่างที่บอกว่า
ครับ
รอยโหว่หรือว่าการ mark ตัวถามว่าในระดับศรีลังกามันดีฟ
ครับ
ทำได้ไหมหรือในระดับอาเซียนทำได้ไหมทำได้เล่นได้วีระเทพเล่นได้ธนบูรณ์เล่นได้แต่พอขึ้นไประดับเอเชียอย่างอุซเบกิสถานไปเจอพวกเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
ครับ อ่า อ่า อ่า
ผมว่าคงต้องหาเซนเตอร์อาชีพในมุมผมนะ
ครับ นั่นคือข้อที่2นะครับ ข้อที่3นะครับความสัมพันธ์ในทีมนะฮะ
ใช่
มันก็ยังขาดขาดเกินเกินนั่นเป็นที่มาที่ว่าบางทีเนี่ยมันก็ไม่กล้าที่จะให้บอลยัดหรือว่าให้ในพื้นที่
ถูกครับ อืม
ที่แบบว่ามองตาแล้วรู้ใจว่าจะวิ่งไปทางไหนความสัมพันธ์ในทีมถามว่าชุดนี้มีเวลาซ้อมร่วมกันเยอะนะฮะถ้าเทียบกับในหลายๆชุดที่เราเตรียมมาAFF
ครับ
Suzuki ครับก็ไม่ได้ซ้อมเลย
ใช่ครับ
ซีเกมก็แทบจะไม่ได้เจอกันเลยแต่ชุดนี้ได้อุ่นเครื่องทั้งปิดและเปิดเนี่ย3นัดติดต่อกันนะฮะ
อืม
แต่ว่าในความที่ได้อุ่นกันเยอะมีการเตรียมทีมเยอะมีเวลาเตรียมทีมพอสมควรแต่
ใช่ ครับ
มันก็ไม่ได้ครบทั้งหมดนะฮะอย่างเช่นผู้เล่นจากบุรีรัมย์ก็เพิ่งเข้ามาถูกไหม
ใช่ครับแล้วเป็นตัวหลากหลายคนด้วยก็อย่างที่บอกว่าถ้าวันนี้11คนแรกเนี่ยผู้เล่นของบุรีรัมย์เนี่ย มีใครบ้างมีศิวรักษ์เทศสูงเนินธีราทรบุญมาทันพรรษาเหมวิบูลย์
ครับ อืม อืม
แล้ว แท็กติกของมาโน่โพกิ้งเซตสุภโชคไปด้วย
ฮะ ครับ
สุภโชคถอนตัวนาทีสุดท้าย
อ่า
ผมก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยไทย
อืม
อาจจะมีเวลาน้อยด้วยนะครับ
ครับ ให้เวลาพวกเขาในการที่จะ จับจูนเรื่องความสัมพันธ์กันหน่อยนะฮะ
ครับ
ข้อที่4นะครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยผมยอมรับเลยว่าผมเสียดายวีระเทพป้อมพันธ์นะ
อืม
คือเสียดายคือไม่ได้เสียดายว่าเขาเล่นไม่ดีนะแต่เสียดายที่ว่า
ครับ
จะมีตำแหน่งตรงไหนให้เขาเล่นเพื่อได้ศักยภาพสูงสุดวันนี้ชุดเล็กมองเห็นกฤษดาแล้วหยิบไปเล่นตรงกลางแล้วมันได้ศักยภาพดีแต่ทีนี้
<chuckles> ครับ อืม ครับ
วีระเทพป้อมพันธ์เนี่ยนะครับกลายเป็น อะไรชั้นดี อะไรเบอร์หนึ่งเอางี้ดีกว่า
<laughs>
เพราะว่าจริงๆแล้ววีระเทพเล่นกลางก็ดีนะฮะ
เป็นวีระเทพโพกิ้งไปอะไรเงี้ย
<laughs> คือขาดตรงไหนก็เอาวีระเทพเข้าไป
เออๆ ใช่ครับ
ผมอยากให้เขาได้มีโอกาส อยู่ในตำแหน่งไหนแล้วก็สามารถ
ที่เขารีดศักยภาพได้เยอะที่สุดพี่ปู
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ผมก็อยากให้เขาเป็นแบบนั้น ผมไม่อยากให้วีระเทพเล่นเซนเตอร์
ครับ
ผมเสียดายคุณภาพเขา
อ่าฮะ ครับข้อที่5นะฮะวันนี้พอเราเห็นแม้ว่าเราจะมี3ประตูแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่ามันเป็น3ประตูที่
ครับ ครับ
มัน คิดถึงชนาธิป
มันไม่ค่อยดุดัน มันไม่ค่อย
<laughs> อืม
หลากหลายในฟุตบอลแนวลึกพี่ปู
ครับ ครับ อ่ะแต่ว่าผู้เล่นคนหนึ่งที่แน่นอนว่าเขาคงจะไม่ได้มาเล่นในทุกๆรายการหรือว่าต้องมีเจ็บมีอะไรบ้างแต่ว่าเราก็กำลังมองหาคนที่อย่างน้อยๆเนี่ยมีศักยภาพที่จะเข้ามาใกล้เคียงกับเจเนาะอย่างชุดเล็กเนี่ยถ้าเรามองเห็นอย่างเบนจามินเดวิดตัวที่จะมาทะลุทะลวงในแดนกลางบ้างแต่ชุดเนี้ย
ครับ ครับ อืม
เราก็ยังมองหาไม่เจออยากให้หาให้เจอแล้วเราจะมีผู้เล่นที่เป็นเบอร์10เป็นตัวที่อยู่หลังกองหน้าที่มันทำให้เกมรุกเราดูดุดันได้มากกว่านี้
อืม ใช่ๆ ครับ
อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมอยากเห็นนะ
ใช่นี่เป็นความแตกต่างนะครับถ้าเราได้เห็น
ครับ
เจชนาธิปเล่นกับมุ้ยธีรศิลป์แดงดา จะรู้สึกว่าฟุตบอล
สมมุตินะ
เซนส์มันทันกันแล้วมันเล่นเนียนขณะที่วันนี้เนี่ยถามว่าธีรศิลป์ได้มาแต่ละลูกเนี่ยเปิดออกจากด้านข้าง
ครับ
3ลูกนี่คือธีราทรแอสซิสต์2ถ้าธีราทรแอสซิสต์2นี่แสดงว่าฟุตบอลด้านข้างต้องมาละ
ครับ
ขณะที่ตรงกลางเนี่ย มันยัง killer pass ไม่ได้สวยๆครับ
อย่างคุณตาต้าบอกว่าเบนแทนเจได้เลยผมก็ยังมองว่า
ครับ
มันต้องมีทายาทในแต่ตำแหน่งนะที่ว่า
อืม
แน่นอนว่าคนเจ็บคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้องมีคนที่ขึ้นมาทดแทนกันอย่างวันนี้เนี่ยในทีมชุดเนี้ยก็อยากจะเห็น
ครับ ครับ
มาโน่หาใครสักคนหนึ่งที่จะมาเป็นแนวรุกตรงนี้ที่จะ
ใช่
เวลาที่ขาดชนาธิปเพราะสังเกตดูเวลาขาดชนาธิปเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
มัน มันก็จะเจอปัญหาอย่างนี้ทุกทีฟุตบอลโลกขาดชนาธิปก็ไปไม่เป็นนะฮะ
ใช่ครับ
อ่ะนี่คือ5สิ่งที่เห็นนะครับเป็นเบาๆแล้วกันนะครับเพราะว่า ก็เป็นผลงานที่โอเคเอาตัวรอดผ่านเกมแรกไปได้นะครับค่อยๆปรับไปยังมีอีก3เกมแล้วนี่เป็นรอบคัดเลือกนะครับเอเชียนคัพนะฮะถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน
ครับ
Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล108นะครับ